สวัสดีค่ะ ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องกระมมชอกรา Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ท้องทุ่งนาเขียวขจีค่ะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้มาดูนาเป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคน สวยไหม คนกับทุ่งนาอะไรสวยกว่า
สวย ทุ่งนา
กว่า
ทุ่งนา
<laughs> คุณกิมหัวเราะอะไรเอาใหม่ เอาใหม่ห้าสี่สามสองคนกับทุ่งนาอะไรสวยกว่า
ทุ่งนาเอ้ยคน <laughs> คนสวยกว่า
ดูสิทุกคน นี่นะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมทุ่งนามาเดินตามเรามานะ เนี่ยทางนั้นก็จะเป็นน้องนกยูงกับคุณยายนะคะ คุณแม่ คุณแม่ก็มาดูนาเป็นครั้งแรกค่ะ ทุกคนสวยสวยไม่ไหวอะ
เป็นลูกชาวนา
คุณแม่จับอะไรได้คะเอาโชว์กล้องหน่อยสิคะ
ปลาค่ะ
เนี่ยค่ะ จับจนมันจะหายใจไม่ออกแล้วอะ
เอามันหายใจไม่ออกก่อน
อันนี้แสดงเองแสดงแสดงดาวแต่ไหน อ๋อถึงแค่นี้นะคะบ้านนาเราตรงนี้ไปถึงนู่นนะคะ ไปทั้งพูนน่ะ ต้นยูคาทั้งพูนน่ะ คนงามงาม ต้องมาคู่ความเด่นดี ทุกคนคะไหนๆเราก็มานาแล้วนะทุกคนเรา เรามีเหยื่อแล้วค่ะ ทุกคนเราต้องแกล้งอ่ะเราต้องแกล้งเดี๋ยวเราจะไปผลัก สองคนหนึ่งในนั้นนะคะ เราต้องผลักเขาไม่รู้ชะตากรรมค่ะเขาหันมองแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะผลักเขาตกนานะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ คุณแม่ ดูนะ นี่ทำไมมันเยอะจังวะ
น้อยตามได้เลย
เมื่อไหร่มันจะมีลูกอ่ะ ท้องอ่ะเมื่อไหร่มันจะท้องอ่ะ
เริ่มนั่นแล้วตั้งแต่ที่
ยุงดูนี่อะไรเนี่ยยุง
ไหน
เนี่ยเอ็งมาดูซิเนี่ยเมื่อกี้เห็นเนี่ย
ไหน
นี่เอ็งก็นั่งดูอ่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ย อะไรเนี่ย
ยังมาเวรกรรม
อะไรกันเนี่ย ช่วยฉันด้วย อะไร รองเท้าฉันล่ะ ดาวเทียมดาวเทียมมันอยู่ในนั้น
ถะเตอถะแทนยุงถะเลย
จะมาหาดาวเทียมอีก กล้าไป ยก
ทำไมทุกคนแกล้งฉันอย่างนี้ ฉันแค่มาดูนะ คุณพ่อ คนแกล้งฉันน่ะ นาพ่อโอ้ my god
เออยกขึ้นแล้วพอ ไม่ได้แล้ว คนตกกันนาแล้วนะคะ
อะไรคือการที่เราจะแกล้งเขา อะไร คือการที่เราจะแกล้งเขาอะทุกคนทำไมเราต้องแบบได้รับเวรกรรมอะไรแบบนี้ รับไม่ได้
จะอาบน้ำแล้วอ่ะ ป่านี่เลยป่า
โอ้สมาร์ทสมาร์ทสมาร์ท
เร็วลุกขึ้นเร็วเร็ว
แม่เหรอแม่ยกตังรื้อร้อยเดี๋ยวแม่
เออเอามาเอาไปปลูก
ยี่กี่ยายสีม ภาษาไทยเขาว่า อะไร แม่ ทำไมมีแต่คนแกล้งเราอ่ะ อุ้ยมันสวยมาก
เต็ดมองยุงยุงดูท่านั่งดิยุง เต็ดมองเลย
โอ้โคตรสวย
<laughs>
ไม่ต้องก้มหน้าเนี่ย
ก็พยายามอยู่คุณแม่
ขาดหมดแล้ว
เอาก็ลากมันไม่มาด้วยอ่ะ อู้นี่นะคะทุกคนอันนี้คือผักอีตูนะคะอันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไป อันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไปปลูกนะคะ อุ้ยทำไมมันไกลอย่างนั้นล่ะ
คนตกน้ำ
สวยไหม
ตกปลาตกน้ำที่ข้างทุ่งนา
แต่ใจขาดนะคะแม่ตึงงูตื่น ไม่ต้องดันหรอกกูลงเอง ไม่ต้องทีบ
เอาออกหมดเลย
มันว่ากันแล้วเนี่ย น่าจะ
ปนเรียนนะเออ
อ๋อ
เอออ๋อทำไมไม่ออกมา เออ
สวยมากเลยอ่ะ มาออมอ่ะ
หอมอ่ะ แล้วยาย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วนะคะสำหรับภารกิจที่จะแกล้งคนอื่นวันนี้นะคะไม่สำเร็จนะคะแล้วเราก็โดนเอาคืนอย่างสาสมเลยนะคะทุกคนคันไปหมดเลยอะ ไปแล้ว
มีแต่ปุ๋ยเนาะ
ยายจะทำอะไร